โดยภาพรวมแล้วชีวิตในช่วงนี้ของ H P. Lovecraf เองก็ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราลองมาวิเคราะห์กันให้ดีแล้วเนี่ย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ขาดหายไประหว่างทางตั้งแต่วันที่เขาลืมตาขึ้นมาดูโลก นั่นก็คือการเข้าสังคม โดยเฉพาะกับสังคมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนา ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงกับงานเขียนของเขา ที่แทบจะไม่มีการพูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้า ตามหลักศาสนาเลย และด้วยความบังเอิญครับเพราะหลังจากที่ผมได้ลองไปหาอ่านเรื่องสั้นที่เป็นต้นฉบับ จากเว็บไซต์ในต่างประเทศอย่าง Herbert West Reanimator ของปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ที่อดีตผู้กำกับชื่อดังอย่าง Stuart Gordon นำกลับมาสร้างเป็นภาพยนตร์ และเข้าฉายในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า โดยใช้ชื่อว่า Reanimator นั้น มันมีข้อความที่บรรยายถึงตัวละครหลักอย่าง Herbert West นักเรียนแพทย์ที่เป็นเจ้าของผลงานการประดิษฐ์เซรั่มที่สามารถทำให้ศพกลับมามีชีวิตได้ โดยข้อความดังกล่าวระบุเอาไว้ถึงชื่อของนักสัตววิทยาและนักวิวัฒนาการชาวเยอรมันที่ชื่อเอิร์นแฮเกล เขาเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่นิยมและชื่นชอบผลงานของนักธรรมชาติวิทยาผู้โด่งดังชาวอังกฤษอย่างชาลส์ดาร์วิน หรือชายที่หันหลังให้กับคริสตจักรครับ